ก็แค่รถแข่ง
ครับ
แต่สำหรับพวกเราเนี่ยมันคือการวิจัยทุกขั้นตอนตั้งแต่ บล็อกเครื่องยนต์
เรียกว่ามีการวางแผน
body
อย่างเครื่อง 350,000 ฝาค้านี่ได้ billet ด้วยไหม
billet เดียว
แต่คือแข้งกลางนี่มัน billet อยู่แล้ว
billet อยู่แล้ว
ต้อง billet เรียกว่าบังคับดีกว่า
ใช่ บังคับ
อย่างเครื่องลูกเนี่ยวิ่ง 88 อย่างเงี้ยนะเฮงถ้าอยากซื้อ350,000นะเห็นไหมอาจารย์รั่วผมบอกแล้วเสนอ
350,000 ไวไปไหม
400,000 ดิ
จริงๆแล้วนะเรื่องของวัสดุ รายละเอียดที่จะมาประกอบเครื่องมันเป็นสไตล์ของใครสไตล์ของมัน
ครับ
แล้วก็มันมีมูลค่าอยู่แล้ว
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ EP นี้เราก็ยังอยู่กันที่สุพรรณบุรีเหมือนเดิม
ที่เดิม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 
แต่ว่าเราจะมาเจาะเรียกว่าแจกทรง
จัดให้
สำหรับที่สุดของอู่ 8.8 วินาทีตอนนี้นะฮะ EP นี้ไม่มีอะไรมากเราจะดูในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งสวยงาม
จัดไป
เพราะว่า
อุปกรณ์ safety
คันนี้ก็จะมีเชื้อเพลิงที่แตกต่างจากรถที่เราเคยรีวิวไว้ก่อนหน้าเยอะหน่อย
หลายๆคนถามว่าน้ำมันอะไรผมบอกตรงนี้เลยว่าไนโตรมีเทน
นี่ ชื่อนี้เดี๋ยวมันจะก้องหูสำหรับปีนี้แน่นอน
ไนโตรมีเทน
นะเริ่มจากด้านหน้าของรถเลยดีกว่านะเฮง
ด้านหน้าเนี่ยครับก็เป็นเรื่องของวงล้อคงจะไปหนีไปไหนไม่ได้เพราะว่าต้องเป็น S ซองอยู่แล้ว
ครับ
1.1 ครับ
1.1 ล้อหน้า 1.1 ครับส่วนข้างหลังตอนนี้ก็จะขยับ
อยู่เอาอยู่ up size เป็น 1.4
1.4 จะเห็นได้ว่านะเฮงเนี่ยเลือกสีเนี่ยส่วนใหญ่ติมของนะเฮงเนี่ยจะมี เมนเป็นสีดำเครื่องต้องเป็นสีเหลือง
ใช่ ใช่
ล้อต้องเป็นสีน้ำเงิน
ใช่
นี่คือติมที่ใช้ในรถแข่ง
ใช่ เข็นออกมาต้องรู้เลยว่าจิโกะบ้านไหน
ค่ายสุพรรณแน่นอน
จริงๆแล้วครับบอดี้ อย่างที่
มีอะไรที่แบบอยู่ในใจไหมในการเลือกสี สามส่วนนี้เอามาประกอบกันนะ
สีดำกับสีเหลืองอ่ะมันเป็นสีที่เราชอบอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่สีน้ำเงินเนี่ย พอเรามาจัดวางแล้วมันดู มีพลัง
ครับ
และดูเรียบและมีพลัง แล้วมันก็เข้ากับสีดำและสีเหลืองได้ด้วย
พอเอามาใส่มันก็จะดูอย่างที่น้องๆเห็นเนี่ยคือเรียกว่ามีความเป็นเอกลักษณ์
ใช่ ใช่ก็เป็นสุพรรณสไตล์
<laughs> โดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากรถที่เราเคยรีวิวสูบนอนของเฮงก็คือจะที่ชัดเจนที่สุดก็คือจะต้องเป็นเรื่องระบบน้ำมัน
ปุ่มน้ำมันครับ
ระบบน้ำมันเนี่ยเราต้องถ้าเป็นในโตมีเทนนี่ต้องมีอุปกรณ์อะไรใส่เข้าไปบ้าง
สิ่งแรกคือปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กต้องเป็นปั๊มติ๊กรถยนต์
ก็คือ ปั๊มติ๊กที่อยู่ในถังนี้
ใช่มันต้องทนแอลกอฮอล์ปั๊มติ๊กธรรมดาปั๊มติ๊กพวกนี้ทนไม่ไหวน็อก
ปั๊มติ๊กอย่างที่เราใส่กันในรถ
หลับ
ใช้งานหรือหลักเดิมอย่างเงี้ยหลับเลย
หลับปุ้ย หลับปุ้ย หลับเลยหลับเหงาเลย สองเรื่องของสายทนแรงดัน
ครับ
ถ้าเป็นสายใช่ถ้าเป็นนี่เป็นต้องสายผ้าแล้ว
ก็คือนี่ ครับ
ถ้าเป็นสายใสธรรมดาเนี่ยมันได้แป๊บเดียวแตกใส่หน้าใส่ตาแสบ ลองแล้ว
ที่สำคัญนี้ถ้าเป็นคนขี่ <laughs> ตั้งแต่ตอนแต่ตอนขี่นี่
ใช่เพราะว่า
ไหลถึงอะไร
ใคร
สำหรับวันนี้นะครับสาย Performance ห้ามพลาดเลยสำหรับนี่นะครับปั๊มติ๊ก High Flow Rate นะครับของทางค่าย NK Racing นะครับมีตั้งแต่ 75 ลิตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับ 90 ลิตรต่อชั่วโมง แล้วก็ 110 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผ้ากรองนะครับสำหรับใช้ในการเปลี่ยนนะครับเวลาเปลี่ยนติ๊กแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้ากรองด้วยนะครับรถก็จะได้มี flow rate มีอัตราการไหลที่ดีนะครับจะใช้กับรถรุ่นไหนยังไงนะครับมีให้เลือกใช้มากมายหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นลีดนะครับบังลมปาวานนะครับไปจนถึงเวสป้าฟอร์ซ่า X Max และก็ รถอื่นๆที่มีขายตามท้องตลาดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับที่แฟนเพจ NK Racing ฉะนั้นแต่ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อ
Regulate
Regulate
โดยปกติครับผมใช้ตัวละไม่กี่ร้อยบาทเพราะ E85 เนี่ย
ครับ
มันสบายสบายสบาย
อันนี้นี่เป็นของ
Aero Automotive กระแดกขึ้นมาหน่อยไหม5,000นะ
นี่ 5-6,000
ใช่
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
คืออันเนี้ยหลายๆคนชอบมองข้ามระบบน้ำมัน
ครับ
ถามว่าระบบน้ำมันเนี่ยคือระบบหัวใจหลักของรถหัวฉีดเลยนะถ้าระบบน้ำมันคุณไม่ร้อยต่อให้เครื่องคุณแรงแต่มันไม่มีเชื้อเพลิงไปป้อนอ่ะ
อ่าฮะ
จบ
หลับเหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็นี่ fitting เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น fitting ที่มัน
ได้อลูมิเนียมแล้วเข้าชุดแล้วเข้าชุดแล้ว
เข้า ชุด แล้วก็จะมีในส่วนของหัวฉีด
ใช่
ซึ่งแยกออกเป็น2 ตัว
สองหัวฉีดใช่
นะฮะ
เพราะว่าหนึ่งหัวฉีดครับกินหัวฉีดสองตัวนี้รวมกันแล้ว 2,300 ซีซี 2,300 ซีซี
อ่าฮะ
ซึ่งหัวฉีดตัวเดียว 2,300 ซีซีเนี่ย บางที
เป็นไง
มันหาได้ยากมันเหลือมันหาผมหาได้ประมาณสัก 1,800 แล้วก็
ครับ
พอใส่สองหัวฉีดแล้วเนี่ยพอปริมาณน้ำมันมันพอเนี่ยแล้วก็มีการกระจายทางเข้าไม่จุกไปรวมที่เดียวกันเนี่ย
ครับ
มันเร่งดีกว่ามันมีพลังกว่า
นี่เป็นเหตุผลด้วยนะว่าบางทีน้องๆแบบว่าไม่เข้าใจว่าใส่2หัวฉีดเพื่ออะไร
บางครั้ง บางจุดที่เราเร่งนำเข้าห้องเผาไหม้เนี่ย
ครับ
ในบางจังหวะมันมากเกินไปถ้าสองหัวฉีดเราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งฉีดให้ตรงนี้มันพอและในรอบที่มันจะต้องใช้จริงๆมันก็มีมาจากอีกทางหนึ่ง
ครับ มีมาเติม
ใช่ มันสร้างความ smooth smart smash ได้มากกว่า
นี่ที่สำคัญคือมันดูรวยดีถ้าซื้อหัวเดียวมันอาจจะแค่เท่าไหร่
ใช่
3-4 พัน
3-4 พัน
ถ้าซื้อ2ตัว
ก็
7-8 พัน
7-8 พัน ละลายซับของแท
ละลายซับแต่ก็มันต้องมีอ่ะถ้า
้ ใช่ครับ
อย่างที่นายเฮงบอกว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยบางทีน้องๆดู EP นี้ไปแล้วจะไปเล่นในโตแล้วว่า ถ้าอุปกรณ์ไม่ถึงแนะนำว่าอย่าไปซื้อ
20,000 กว่า 20,000 กว่าเครื่องยังไม่ติดเลยระบบน้ำมัน20,000
อันนี้คือระบบน้ำมันเนี่ย
กว่า
20,000 กว่าบาทแล้วอันนี้คือต้องเตรียม
ใช่ ต้องเตรียมต้องโดนทำใจไว้แล้ว
คือของมันต้องมีเพราะถ้าไปใช้อย่างอื่นพังเดี๋ยวก็หลับอีก
ต้องมี ผมบอกให้เลยต่อให้รถวิ่ง80แล้วถ้าระบบน้ำมันไม่ดีนะ
ครับ
ถึงเส้นหรือเปล่าไม่รู้เผื่อวิ่ง90ไปเลยเพราะระบบเชื้อเพลิงมันคือหัวใจของ ของเครื่องยนต์
ของการทำงานการสันดาปภายในอะไรง่ายๆ
ใช่ ใช่ไม่มีน้ำมันมาจากถังแล้วมันจะติดแล้วมันจะพอกินได้ไงเครื่องจะทรงพลังได้ไง
ครับ ฉะนั้นในส่วนของระบบน้ำมันก็อันนี้คือสิ่งที่ต้องมี
สำคัญเลย
แล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องบ้างดีกว่า
ว่า
เราพูดไปถึงเรื่องมูลค่าได้ไหมหรือว่า
ได้หมด
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนเครื่องยนต์ที่น้าเฮงทำมาเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ทำขายด้วยไหม
ทำขาย
คือไม่ได้ทำโชว์อย่างเดียว
ทำขายด้วยเงินมาประทำมั่ว
<laughs> อย่างเครื่องลูกเนี่ยวิ่ง88อย่างเงี้ยน้าเฮงถ้าอยากซื้อ350,000นะเห็นไหมอาจารย์รั่วผมบอกแล้วเสนอ400,000เนี่ยเขา350,000ยังไปแล้วเนี่ยไปตั้งแต่350,000แล้ว
350,000 ไวเลยไหม 350,000ปัญหาไม่มี
ปัญหาไม่มีเลย
สบายมาก
สบายมากแล้วถ้ายกลำอ่ะ
ยกลำอันนี้มันต้องคุยกับ option เพราะว่า
วันนี้สำคัญเลยเหมือนน้าเฮงบอก
โอ้โห ลง
ปั๊มเบรกอย่างนี้มันเลยเดี๋ยวเราไปดูต่อ
แต่ง เครื่องเนี่ยนะผมบอกลูกค้าได้เลย350,000
ครับ
400,000หรือ100,000เพราะเรา cover จบ ใส่ปั๊มเนี่ยนะมาหลายเรื่องอาจจะเดี๋ยวโลโก้ขาวโลโก้แดงสิปั๊มเล็กปั๊มโอ้ย
รถส่งรถสี่กระทุ้งนะโอ้โหหมุดหมัดเลย
อันนี้มันเป็น มันสามารถเราไม่ได้ make ราคา
ครับ
มันมีราคากลางอยู่แล้วเราก็นับได้เลย
นี่ราคาตลาด
อย่างคันนี้ดีกว่าเราคุยขำๆอ่ะ
คุยขำๆต่อเลย
โลโก้แดง
โลโก้แดง
22,000
22,000
แต่งก้านใส่ก้านพับใส่หมุดปรับเอาง่ายๆเลยเอาไปอีก 5,000 บวกเองนะ
ก็เป็น 30,000 คร่าวๆแล้วที่เหลือน้องๆไปรวมกัน
อาจจะ 30,000 ปั๊มล่างเอาไปเลยปั๊มล่างนี่ตัวนี้ซื้อขึ้นลงราคาแตกต่างเอาไป 18,000 ขาด้วย
18,000ก็เป็น
20,000พอดี จานเอาไป 10,000 ล้อบอกสปอนเซอร์
จาน 10,000 จานพร้อม spacer
ใช่ล้อบอกสปอนเซอร์ได้
หรือถ้าน้องๆก็ 1,800 ตีไป
1,800โทรทักเพจได้เลย
ครับ
เนี่ยก็ล่อไปอันนี้กันสะบัดไอ้ประกับ
โดมิโน
โดมิโนก็อีก 3,000 นะตีกลมๆไหมเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เมื่อกี้ระบบน้ำมัน 20,000 ก็น่าจะประมาณแสนแล้วล่ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย กันสะบัดไปอีก 15,000
นี่ 115,000
ใช่เนี่ยจะถามเรื่อง body เนี่ยไอ้ทิศโค้งยังไม่ได้เลยนะ
<laughs> อันนี้ก็อีกส่วนสำคัญ
ใช่ไหม
ที่มี
15,000 บาท
ครับ
DKT Frame พร้อม swing arm
พร้อมสวิงอาร์ม
product by สุพรรณ
นี่รวมแผงคอยังก่อน
ยัง
ยังอีกแผงคอชกง่ายอีกนะ
แผงคออีก 3,000 ใช่
นี่เพราะว่าเคยลองประกอบรถ
แต่ไม่จบแล้วมาโดน
ยังมีอะไรอีกข้างหลัง
Öhlins 14,500
14,500 ถามว่าเอาไปใส่อย่างอื่นธรรมดาทั่วไปเป็นยังไง
มันก็ดูไม่โอเคอะ
นะ
และอีกอย่างเรื่องของ performance ด้วย
ครับ
เราจะบอกว่า โช้คอันเนี้ยสปอนเซอร์จะเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้นะถ้าเข้าก็ดี แต่หลายๆคนในทีมแบ็คไบค์เขาก็ยอมรับ อาจจะมีอันตัวไหนที่เรายังไม่เจอก็ได้
ก็เรียกว่าใส่เวลาลงอ่ะง่ายๆดีไหมดีไหมนะ
พูดแค่นี้พอ มันก็รู้เรื่อง
ก็เอาแบบจบง่ายๆเลย
นี่ก็โดนอีก 15,000
โดนไปอีก 15,000
ใช่
นะ
ดุมหน้าดุมหลัง billet หมดเลยแต่เอาของเขามาพ่นสีซะ ผมชอบ
แล้วในส่วนของอย่างนี้มาดู product ของนายเฮงบ้างเนี่ยอย่างเครื่อง 350,000ฝาคานี่ได้ billet ด้วยไหม
Billet เดียว
แต่คือแข้งกลางนี่มัน billet อยู่แล้ว
billet อยู่แล้ว
ต้อง billet เรียกว่าบังคับดีกว่า
ใช่ บังคับ
เพราะ
เพราะผมบอกให้ว่าทำไมหลายๆคนมาทักผมว่าพี่ครับผมอยากทำรถลูก
ต้องไม่ใส่ billet ด้วยนะ
7C
อ่า
ชัก 9 มิลขอ GPS 210
โอ้
ทำไมพี่ต้องบังคับใส่ผมแข้งเดิมเลยครับหนึ่งเลยครับการทำรถในรูปแบบของแถวหน้า
อือฮึ
เขาจะไม่เจ็บตังค์คุณจุกจิก
ครับ
150,000นอนตีพุงที่บ้านเลย
รับจบ
รับจบแต่อย่าลืมว่าถ้าแข็งเดิมการถูกอะไรก็แล้วแต่พังมาอยู่กับผม
อ่า
มันสุ่มเสี่ยงตั้งแต่1เรื่องของเวลา2คนขับ
ครับ
3ค่าใช้จ่าย4ผลลัพธ์ถึงผมไม่ถึงไม่พังที่ผมไปอยู่ที่พี่มันก็ไม่ทนอยู่ดี
อืม
เสียโลโก้
ใช่ก็เรียกว่าการันตี
ใช่
ความสวยแล้วก็ความแรงเลย
ใช่จริงๆแล้วครับเครื่องยนต์นะครับ
อ่ะอย่างฝาคานี่ขายเท่าไหร่อ่ะ
ผมฝากข้างตอนนี้จะถามมันฝากหมื่นฝ่า
30,000กว่าก็คือฝาคาร์
ใช่ ใช่
ฝาจันไฟก็เห็นมีกัด
กัด
ราคา
รวมแล้วตอนนี้กัดแพงแต่ก็
ไม่เราไม่เรียกว่าแพงเราเรียกว่ามันเป็นงาน
เอาตีว่ากลมๆไปเลยสัก 50,000
custom ของเรา 50,000อ๋อซ้ายขวา 50,000
ซ้ายขวา แข้งกลางเอาไป 30,000 30,000
แข้งกลาง 30,000
เครื่องยังไม่ได้ติดเลย80,000ละจี๊ด
<laughs> แล้วเนี่ยเอาสมมตินะคุยกันแบบขำๆไปเหมา150,000เนี่ยถ้าแตกรอบนึงอะ
ใช่ป่ะ เหงา
เหงาเลยนะมีโอกาสขาดทุนฉะนั้นน้องๆเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องของว่าเอ้ยทำไม
ใช่
ทำรถที่ ช่างเฮงหรือช่างดังๆเนี่ยเขาจะคิดราคาเรียกว่าสูงกว่า
จบครับ คือผมเชื่อเลยเพราะว่าเราอยู่เรามีเพื่อนในวงการแข่งรถด้วยกันเนาะ
ทั่วไป ครับ
หลายที่ที่มีชื่อเสียงนะ เขาไม่ได้ใช้ของ part ตลาดแล้วกัน
อ่า
คือหลายๆอย่างเขาก็จะ custom มา
ครับ
custom เฉพาะซึ่ง คัดก็คือคัดแต่คัดหล่อคัดโซนิก
อืม
กับคัด billet
นี่อันนี้ก็ไปราคาไปไกลแล้วนะ
มันคนละอย่างกัน
ใช่
ใช่จริงๆแล้วนะเรื่องของวัสดุ รายละเอียดที่จะมาประกอบเครื่องมันเป็นสไตล์ของใครสไตล์ของมัน
ครับ
แล้วก็มันมีมูลค่าอยู่แล้ว
อืม
จริงหัวเขาก็จะทำกันออกมาแต่ละชิ้นเนี่ย
นี่ก็เรียกว่า
เยอะแยะ
<laughs> น่าจะเป็นการแจกทรงแล้วก็ราคาคร่าวๆ ที่ น้องๆหรือ
รถไว้
นายทุนก็ได้นายทุนก็ได้
ใช่วัยรุ่นของไก่มีอะไรวะมีแค่นี้แหละ
มีแค่นี้แหละแต่ นี่มันรถยนต์คันหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ราคานะ
ใช่ พวกผมไม่ได้อุตริหรือว่าอะไรนะแต่มันคือเรื่องของอาชีพเรื่องของความชอบเรื่องของ
ครับ
กีฬาที่เราอยู่ในเกมการแข่งขัน
ครับ
ถ้าไปมองกีฬาที่มันใหญ่กว่านี้รถยนต์ก็คันละหลายล้านอย่างเราเนี่ยคันละหลายแสน
ใช่ อ่า
รถยนต์ก็ซึ่งมันก็จะเติบโตไปในวงการของเขาที่มันไม่เท่ากัน
ตามสเกล
ใช่
เชื่อว่าหลายๆคนคงจะ ถ้าใครชอบสั่งได้ไหมรถ
สั่งได้
สั่งได้เลยนะ
ตามมาปัญหาหมด นะถ้าใครเคยยินสโลแกนนี้ไม่ต้องถามว่าผมลูกน้องใคร
ต้องเฮียเล็ก
จ้า ได้ครับเพราะว่า
ถ้าเงินหมดมึงไม่ต้องมา
จริงๆแล้ว
คือยังขาดอีกหน่อยนึง
อันนั้นรุ่นใหญ่เขาพูดได้อันนี้เรารุ่นเล็กพูดไม่ได้
โอเคเอาแค่ตอนแรกนะเอาตอนแรกพอ
เอาเท่าไหร่พอ
มีอะไรฝากถึง FC ไหมเพราะว่า น่าจะเป็น3 เดือนที่เรียกว่าเราไม่ได้ทำวิดีโอกันเลย
ก็ รักเหมือนเดิมครับไม่ต้องพูดเยอะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่า แก๊งหมู่บ้านเวฟหรือว่าเครื่องยนต์สูบนอนเราภายในปีนี้จะพวกเราจะพัฒนากันไปได้ ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมและอาจจะก็จะมีทรงท่อใหม่ๆสวยๆที่ แปลกหูแปลกตามาให้เพื่อนๆได้รับชม
เมื่อกี้ไหนๆมาถึงท่อแล้วต้องขอถามถึงท่ออีกหน่อยนึงโดย
เปลี่ยนแปลงไปตาม ขีดความสามารถเครื่องยนต์
อ่ะฮะ
คือท่อไอเสียครับ ผมอาจจะทำท่อประหลาดๆนะ
อ่ะ
แต่คือเราก็คำนวณจากสไตล์เครื่องยนต์ของเรา
ครับ
แล้วก็สามารถปรับแต่ง outside the box ปรับแต่งไปตามขีดของเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์ตอนนี้มันมีแรงม้าแรงบิดมากขึ้นเราต้องการที่จะชะลอหรือเร่งนำออก เพื่อให้ไม่เกิดแรงต้านหรือแรงย้อนกับเครื่องยนต์เรา
ครับ
ฉะนั้นท่อมันก็จะเป็นอย่างตัวคันนี้ก็จะเป็น ทรงนอน
เรียกว่าลาด
original พอรถมันเริ่มแรงขึ้น
ครับ
นะครับการสร้างแรงดันในห้องไหม้มันอาจจะพึ่งท่อน้อยลง มันก็ต้องการนำออกเพื่อต้องการคายไอเสียที่มันมีมวลเยอะๆ
ครับ
ก็จะเป็นเปลี่ยนทรงแล้วจะสั้นลงนิดนึงใหญ่หน่อยอ่ะแต่ก็ยังคงเป็นอัตลักษณ์ของ H2 อยู่
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าทำให้ทีมแข่งหรือเจ้าของแบรนด์เนี่ย เรียกว่ามีการพัฒนาสินค้าแล้วก็ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนที่บางคนถามมาว่าเอ้ยทำไมท่อแบรนด์นี้ต้องราคาเท่านี้เพราะว่ามันมีการพัฒนาในการใช้งานตลอดใช่ไหม
ใช่ เขาเรียกทุนวิจัยครับ
ทุนวิจัยในการพัฒนา
มันต้องมีทุนวิจัยครับถ้าเกิดว่า เราไม่มีทุนวิจัยครับเราไม่สามารถที่จะ นำความรู้ของเราเนี่ย มาสร้างเป็นรูปธรรมแล้วเกิดการทดสอบอย่างเช่นที่อย่างถ้า EP ที่แล้วเพื่อนๆได้ดูเนี่ย มันอาจจะดูว่า ก็แค่รถแข่ง
ครับ
แต่สำหรับพวกเราเนี่ยมันคือการวิจัยทุกขั้นตอนตั้งแต่ บล็อกเครื่องยนต์
เรียกว่ามีการวางแผน
body การจัดวางให้เข้ากับพนักงานขับขี่หรือนักแข่งของเรา
ครับ
มองไปถึงจุดบอด แล้วก็จับมันมาสร้าง จะเรียกว่า สร้างผลลัพธ์ไม่ชัดเจนว่ามันได้เท่านี้นะแล้วก็นำของพวกนั้นนะย้อนกลับไปพัฒนาตั้งแต่เครื่องยนต์ท่อไอเสียท่านั่งนักแข่ง body
เรียกว่า full option
ใช่
งั้นก็สำหรับใครที่เป็น FC ของวัยรุ่นป้ายเหลืองแห่งสุพรรณนะก็ จริงๆยังมีอีกหลาย EP ที่เดี๋ยวเราจะถ่ายทำกัน
ใช่ เยอะมาก
แต่ที่แน่ๆ EP ต่อไปวัยรุ่นทางฝุ่น
เดี๋ยวจะพาไปดู
ไปโดดเนินหน่อย
S2 S2 สนับสนุนงานแข่งมอเตอร์คอร์สบ้านขามที่จัดที่24นี้
ครับ
จริง
แต่วันนี้เราจะไปเรียกว่าเทสสนามจริง
พาไปดูเลยว่าใครอยู่แถวนี้หรือใครอยู่แถวบ้าน S2 แจกใหญ่แจกจริงแจกที่นี่100 S2 10 กว่าคู่
แจก10 คู่เลยเหรอ
โอ้โหโอ้โหลูกพี่
วันที่เท่าไหร่ล่ะ FC จะได้มา
วันที่24 วันที่24
24 4 มีนาคม
ใช่ที่จะถึงเนี่ย
อ่าฮะ ก็จะมาจากที่ไหนก็ได้มาร่วมกัน
ไปที่ไหนก็ได้ถ้าคุณทำการแข่งขันนะปกติแล้วเนี่ยคุณจะได้ล้อ1คู่2คู่ในบางรุ่นผมจะแจกรุ่นตั้งแต่รุ่นโอเพ่นยันรุ่นชาวบ้านไปเลย
ครับ ก็เรียกว่ายันรถตลาดรถบ้านอย่างเดิมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เฮงสุพรรณออกตัวแล้วเอสซอง จ่ายล้อมาเดี๋ยวจัดให้เต็มๆเลยเดี๋ยวพาไปดูสนามกันไป
ไปเจอใน EP ต่อไปครับสำหรับวัยรุ่นทางฝุ่น Let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.